โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาให้อาหารเจ้าเต่าญี่ปุ่นนะ แต่วันนี้เดี๋ยว จะมาเล่นกับพวกมันด้วยนะเออ แล้วก็วันนี้จะให้เป็นนี่ กุ้งฝอย เหมือนเดิมนะเออเราจะให้ดูว่าอ่ะเดี๋ยวก็เล่นกับมันก่อน จะดูว่ามัน เชื่องขึ้นแล้วนะจากที่คลิปแรกๆนะเนี่ยดู ดูดูดูมันจะกัดอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้นึกว่าอาหารเนี่ยให้ดูเนี่ย นึกว่าอาหาร มองเห็นไหมมันเดินมองเนี่ยมันกัดแล้วเนี่ยอุ้ยกระตุก แต่มันไม่เจ็บหรอกนะ เนี่ยลองแย่นะ นึกว่าอาหารเนี่ยมันจะโก่งคอขึ้นมาดู ไอตัวเล็กเนี่ยดูไอตัวเล็กอะ เดี๋ยวมันจ้องแล้วมันจ้องแล้ว มันจ้องแล้ว นี่โอเคมาเดี๋ยวให้อาหาร มันดีกว่ามา โอเคมา โอเคเดี๋ยวให้อาหารมันเลย นะ กุ้ง เด็ดหัวเด็ดหัวให้หน่อย โอเคเอาหัวมันออกนะ นี่ เออ กุ้งอ่ะเห็นหรือเปล่ากุ้งฝอย มาดู เห็นแล้วมันเห็นแล้วเนี่ยมันจะตามเอ๊ะกินไม่โดนเอ๊ะ ดิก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 เนี่ยเห็นไหม มาให้ตัว ดึงหัวหน่อย เอ้ยหัวหลุดเลย อ่ะ ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กมั่ง อีดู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 โอ้ไม่ทัน อ่ะ อึ๊บ อ่ะดึงหัว อึ๊บ อ้าวเฮ้ยอันนี้หัวนี่หว่า เฮ้ยตัวอยู่นี่ เนี่ยมา ดูดู ระวังไว้วางไว้มันจะกินนะ ตัวนี้เห็นแล้ว เสียงรถอาจจะดังนิดนึงนะ ดูเดี๋ยวจะดูว่ามันจะกินบนบกวะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นต้องรอว่ะ อ่ะ นี่นี่นี่ อุ้ย หายไปแล้ว โอเคมา จะให้ นี่ กุ้งฝอย ดวนดวน นี่กัดไม่โดนกัดไม่โดนมานี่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  ตามมาตามมาอยากกินตามมาดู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  มานี่มานี่ เนี่ยเนี่ยอ้าว ตรงขโมยแล้ว มา เดี๋ยวรอให้มันมากินบนบกอ่ะดูเลย นี่ขึ้นมาขึ้นมาอยากกินก็ขึ้นมา เฮ้ย บนบกสิฮะ เนี่ยเนี่ยกินไหมน่ะ ขึ้นมาอยากกินก็ขึ้นมา ดูดูดูเห็นนะเห็นนะ ดูดูมัน เนี่ย กินเลย อายอายกล้องแล้วมา ปกติให้มันจะ ดู ดูดูดูไม่โดน เอ๊ะเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่าให้ให้ อีกตัวร้อย เดี๋ยวเอานิ้วดูดูดูนิ้วนะ จะมองอ่ะมองอ่ะ กัดป่ะไม่กัด กัดไม่กัด กัดไม่กัดอ่ะให้ก็ได้ เอาตัวใหญ่ให้มันเลยไอ้นี่มันตัวใหญ่ นี่มามามา เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอุ้ย จะแย่งอ่ะชอบแย่งกัน อุ้ยน่ะงับนิ้วเห็นป่ะเมื่อกี้
ไม่เห็น
ไม่เห็นด้วย กี่ตัวแล้วก็ไม่รู้น่ะมา เอ๊ะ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 อยากกินอยากกิน มามามา ดูมันเกาะเกาะชักไม่กลัวคนแล้วเดี๋ยวดูมันกินมันบกไงเห็นไหม นี่เอาลงไปกินแล้ว แต่ก่อนนี่คือให้แล้วไม่ค่อยอยากจะกินเนี่ยเดี๋ยวนี้มัน เริ่มเชื่องแล้วนะเพราะเอาไว้ อยู่ในห้องนอนตลอดเนี่ยเนี่ยดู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 มันอยากกิน เอ๊ะ เอ๊ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย น่ารักเนี่ย เออตัวนี้ไม่ได้กินเลยอ่ะเอาหางกุ้งมากินอ่ะ อืม กินหางกุ้งเอาหางกุ้งไป มา เดี๋ยวลองลองให้มันวิ่งไล่กินนี่มันจะทันไหม มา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  อยากกิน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 ดูมันว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยดุวะนะดุวะนะดุวะนะ คือคือ จะได้กินไหมจะได้กินไหม เร็ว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  ได้โดนจนได้ไอตัวนี้ไม่ค่อยตามเท่าไหร่นะไอตัวเนี้ย alert ดีจริงๆนะดูดิมันจะกัดนิ้วอ่ะ ดูดิมันนึกว่าอาหาร วันนี้ก็จะพามันมาตากแดดด้วยแหละ แล้วแดดมันครึ้มๆอ่ะเหมือนฝนจะตก ก็นี่ไงซูกาต้าซูกาต้าอาบแดดอยู่ อาบแดดนี่อึแล้ว ไอตัวนี้ไม่ค่อยอึในน้ำมันจะ แช่หลังแช่เสร็จเนี่ยให้อาหารปุ๊บโอ้โหเต็มเลยต้องเก็บกันทุกวัน มามาดูญี่ปุ่นต่อดีกว่า นี่นี่รอรอรออันนี้ให้ให้ตัวใหญ่กินนะ มองมองเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะจะแย่งเขา มาทางนี้ไหมมานี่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  รอนี่ตัวนี้กินละ โอเค เริ่มไม่กลัวคนแล้วเนี่ยจะกัดอย่างเดียวเลยดูดูดู ดู ดูเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดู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 มันมันจะปีนขึ้นมาบนบกอ่ะดู
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาหนีกล้องซะแล้ว เอาล่อมันขึ้นมาล่อล่อมันขึ้นมา ล่อมาล่อมาเอ๊ะอยากกิน ดูมันจะปีนนะดูมันปีนนะเห็นนะเห็นนะ ว่ายแล้วก็ไม่ขึ้น ดูดู ดูจะกินได้ไหม ต้องเล่นกับมัน
อ่ะคุณเบนแต่ไม่ขวาดขวาดบนถนนขึ้นมาชายชายไปลูกไป เป็นป่ะ
ดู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  ขึ้นมานี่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 เอาลงไปเลย
นี่ไม่ขวาด
โอเค โอเคผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงประมาณเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรฝากติดตามมาด้วยนะครับโอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย